อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบ กับผมในเกม
Ready for some sleight of hand?
ฮอนหรือว่า Hero of Newerth นั่นเองซึ่งฮีโร่ในวันนี้ได้แก่ตัวแฮก <laughs> บวกได้เลย เอาก็มา อ่า โอเคสำหรับไอเทมที่เจาะก็เนี่ยครับประมาณนี้ใช่ไหม
This is
ส่วน skill ที่อัพรู้สึก ว่า
See my greatest
จะเป็นสอง
last.
สองก่อนนะ เอามาป้องกันตัวไว้ก่อน แล้วก็อัพเป็น
There is not a trick I do not know.
สามนำแล้วก็อัพหนึ่งไว้หนึ่ง ไว้ slow เฉยๆเนาะ
This is one woman who does not lack prestige.
โอเค
Yes.
ก็สำหรับฮีโร่อีกทีมหนึ่งรู้สึกว่าจะโหดมากๆ แม็กมัดเอยแพนด้าเอยเจลาไซเอยวาเดนอมลา
Lucky card. I hear.
สุดยอดมากแต่ละตัว
Yes.
อ่า
This is one woman who does not lack prestige.
โอ เคสำหรับฮีโร่
Want to see a magic trick?
ทีมเราก็มีเบเฮมอสมอลเล็กซัสป๊อปเป็ดมาสเตอร์ แล้วก็แฮก แล้วก็บัตทันเตอร์ก็พอโหดโหดเหมือนกัน อ่าสำหรับอวตารในวันนี้จะเป็นตัว
Ready for some sleight of hand?
โพคัสโพ คัสนะ ซึ่งผมชอบมากเลย น่ารักมากตัวนี้ เอามองไม่เห็นหน้าซะ งั้น
Pick your lucky card.
ชึบไม่เป็นไร
I hear.
ดูจากขอบข้างล่างซ้ายก็ได้
This is one woman who does not lack prestige.
สวยงาม รีอะไรไม่รี อ่า ยังไม่ทันกดเลยไปไวมากป่ะ ป่ะ คลิปก็ออกกันเนาะ
Let me show you how it's done.
เบเฮมอสก็มาแอบในป่าแล้วรอเอาเลย ผมจะใส่อย่างเดียวเลย เอา ไว้ไปบน
There is not a trick I do not know. Want to see a magic trick?
คือ ใจเย็นๆสหาย
I Your demise is no illusion.
ผมจะเป็นหนึ่งเลยแล้วกันเนาะ
Let me show you how it's done.
เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย
This trick ends with pain.
แฮกจะบอกว่าอะไร ฮัลโหล
สามสาม
โอเค
ได้ยินใช่ไหมเขาถามว่าผมจะบวกเลเวลอะไร
รอคลิปมันดันไปบ้านเรา
โอเค คลิปก็ดันมาแล้วเนาะ
ไม่กูไม่เอาบ้าน มันไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตาย
I do not bow
อ่
ฟรี
the show.
า
Pick your lucky card.
ผมจะไม่ให้ creep เข้าป้อมเนาะ
Sleight of hand.
อาจจะดึง creep ไว้ก่อน creep จะได้ขึ้นมาบนบ้านเรา
ล่างล่างหนึ่งนะ
Demise is no illusion.
อย่างนี้นี่เอง
ลาฟาร์มปะ
อย่างนี้นี่เอง
อาลาฟาร์ม
I never fail.
แล้วก็อัพสอง
You have seen nothing yet.
ผมจะตีสู้แล้วเพราะว่าเบเฮมอสมา
Let me show you how it's done.
อ่า ก็จะถอย อ้าว
เอ้าชิบ หายแล้วกู
Before the end of the show.
เฟลมากเบเฮมอส
เฮ้ยกูขอโทษแฮก
Your demise is
<laughs> จริงถ้าตันโดนผมว่าเราน่าจะสู้ได้เนาะ ใช่ปะทำไม่เป็นไรหรอก
seen
เราพลาดเราแก้ใหม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูมาแก๊งใหม่สัตว์
Oh, want to see my greatest trick.
เราแค่หาข้อผิดพลาดได้เจอ แต่เราไม่ต้องด่ากันนะแบบ หาข้อผิดพลาดอะไร <laughs> ต้องไม่โกรธนะคนที่พลาดอะไรเงี้ยว่าต้องยอมรับไปว่าตัวเองพลาดยังไงอะไรเงี้ยแล้วค่อยหาทางแก้
Trick I do not know.
ไม่ใช่ว่าโดนด่าโดนว่าอะไรปุ๊บเนี้ยก็
Your demise is no illusion.
ด่ากลับของขึ้นง่ายมันก็ไม่ใช่ทางที่ดี แล้วทีมเราก็โดนไปแล้วหนึ่ง ตัว
I do not bow before the end of the show.
นั่นเอง
แฮกแฮกโบได้ไหมอีกที
This trick ends with pain.
รู้สึกว่าจะ
Before the
แฟดได้ปะ
โอเค
เออ
ก็ได้แล้วหนึ่งตัวเนาะ
You didn't say the magic.
อ่าเราก็ได้ขวดมา จริงเบเฮมอสเป็นฮีโร่ที่โกงมากเลยนะ stun ไกลมากเมื่อกี้
แฮกไปตัดรุนบนเลยผมตัดรุนล่างให้
Pick your lucky card.
โอเคเขาก็ control เกมไป
I never fail.
อ่าเราก็ได้ผมอัพนกก็ดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสีย เวลา
This is one woman who does not lack prestige.
ใช่ ป่ะ แล้วเราก็จะเก็บแล้วก็ไปบนเลยจะกดขวดทั้งทที่เลือดเต็มแล้วก็ได้ขวดเต็มมันก็ได้ double ไปด้วยโอ้โห lag มาก
Let me show you how it's done.
ตอนนี้ รู้สึก
Want to see a magic trick?
lag มาก
There is not a trick I do not know.
แฮก แฮกเอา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 กลางใหม่ดิ
Pick your
โอเคเอา
เฮียดับเบิล
lucky
กลางก่อน
I hear you.
เอากลางก่อนเนาะ
I never fail. This trick ends with pain.
ฮ่าสวยงามมากหมดทางต่อต้าน
ไปเข้าไม่ได้ไอ้เหี้ย
Yeah.
ชืบโอเค ลงเท้าทันที
Uh-huh.
ง่ายมาก
เหี้ยลามาไอ้สัตว์
เอ้า
โอ้
ลามา ไม่ไหวหรอกมั้ง เพราะว่าผมไม่มีมานา
No illusion.
แล้ว คือบิงไปก็จะได้แค่ skill เดียว ต้องเลือกแล้วว่าจะเป็นปล่อยนกพิราบ
แฮกขอหน่อยได้ไหมฮัลโหล
หรือว่าจะเป็น skill Sonar Scream หรือว่ากรีดใส่นั่นเอง
ขอบคุณ ครับ
Let me show you how it's done. I always save my
โอเค
ลุย
greatest trick for last.
ลุย
ฮึกเหิมฮึกเหิมไม่ใช่ล่ะ
เหี้ย
I never fail. Pick your
บูทใคร
นี่
lucky card.
ฮัลโหล
ประเด็นก็โดนไปสองตัวเนาะ
บูทใครฮัลโหล
อ่ะบูทผมอยู่ไหน
ใคร
This is one woman who does not lack prestige.
ทำไมมันเดินกลับเอง
This trick ends with pain.
แฮกเอาขวดมาเดี๋ยวกูไปเก็บรูนะ
อ่า
Pick your lucky card.
ไอ้เหี้ยกูนี่เล่นเป็นตัวซับเลยเนี่ยไอ้สัส
<laughs>
Ready for some sleight of hand?
อ่ะ ผมจะไปช่วยข้าง
Want to see a magic trick?
บนเนาะ
เอาในป้อมเลยไหมเพื่อน
Let me show you how it's done.
ได้ไหมล่ะ ยากมาก
For some sleight of
แม่แม่พอพอไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องขู่ขู่มันเว้ย
<laughs>
Your demise is
นี่ผมจะไปเอารูนบนเฉยๆตะกี้
one woman who does not lack prestige.
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกู ไป
I hear
ชึบ Illusion นะ
เก็บรูนบนอ่ะ
ต้องไปแล้วล่ะตอนนี้
I never fail. This is one woman who does not lack prestige.
ต้องมาแล้วล่ะ
I do
อ่า
before the end of the show.
บวกบวก แต่อย่าเพิ่งเข้าก่อนต้องรอใจเย็นๆนะ
ไปเลยบอกไปเลย
I do not
มันมาแล้ว
โอเค แล้วก็โซน่าสกรีนไป
Ready for some sleight of
อ่า แม็กมัดก็จะตายแล้วเนาะ
I always save my greatest trick for last.
ผมจะเป็นสองนำเนาะ อ้าว อ้าว ยังได้อยู่ดีเนาะ เพราะว่าบัตรเลเวลหกพอดี
Card.
สารเลือดไปก็จบเลย อ่าแล้วก็กลับ
Ready for some sleight of hand?
บ้านก่อน
I
ตอนนี้เราก็
my great
ถือว่าเลเวลฉีกไปพอสมควร
ด้วยเหรอ
อุ้ย
never fail.
โดนอะไรนะอ้าว
เหี้ย
One woman who Does not
ใครจะช่วยได้อย่างนี้ ไม่เป็นไร
Want to see a magic.
จะกลับไปออกของเป็น Stream Boots แล้วก็จะรีบทำเป็นนี่ก่อนเลยไหนว่า Light Band นั่นเองทำเป็น Gleam of Power มาเร่ง damage ของ skill เรา
อ่ะมามาแฮกมา
แต่ก่อนอื่นก็ ทรงเดิมเก็บ rocket
There is not a trick I
เบเฮมอสไปไหนแล้วเนี่ย
กลัวขวดมาครืน
มาเราไปเอาข้างล่างกันดีกว่าเนาะ
Pick your lucky card.
ไม่ได้หรอก เอากลางนี่แหละ
Let me show you how it's done.
ดีแล้ว เราก็ไปเอาขวดจากเพื่อนคืนมาก่อน
Greatest trick for last.
เนาะ
Yes. Ready for some sleight of hand?
อ่า แล้วก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าอินก่อนที่จะใช้ skill เนาะ
Applause.
แล้วค่อยเปลี่ยนเป็น strength
แฮกมึงกดมา สามคนใช่ปะ
Always save my greatest trick for last.
ค่อยๆยืน yes
This is one woman who does not lack prestige.
ว่าละ
Your demise is no illusion.
ตาหน้ากูเล่นด้วยได้ปะ
Let me show you how it's done.
อยากเล่นด้วยวะไม่อยากกดโซโล่วะ
Ends with pain. There is not a trick I do not know.
โอเค รู้สึกว่าเบเฮยืนคำไว้และอีกทีมจะไม่กล้าเข้าเนาะ
โอ้เยอะแยะเบยเยอะแยะเบย
Demise is no illusion.
อ่าลารู้สึกว่าจะมีเกิดเนาะ
ไอ้ปลา ไอ้ปลา
I hear you.
ใช่ป่ะ ข้างล่างเราก็โดนไป
A magic trick.
อีกตัวหนึ่ง
ปวดหน่อยดูล่างเดี๋ยวไปเก็บให้
This is one woman who does not lack prestige.
เฮ้ย กูตายอี
อ้าว โดนซะงั้น
Show you how it's done.
ไม่เป็นไร
I always save my greatest trick for last.
อุ้ย
วิเจอร์แท้กูทำกูแสบ ด่าก่อนไอ้เหี้ย
Trick I do not know.
<laughs> วิ่งไปนู่นซะละ อ่า
I hear you.
อีก อ้าว เวน เวนแล้วไง
There is not a trick I do not know.
เราก็รอไปก่อนเนาะ
Let me show you how it's done. Yes.
เอานกมาบินอะไรแถวนี้เนี่ย
เฮ้ย
I always save my greatest trick for last.
ผมก็กลับบ้านกันดีกว่าเพราะว่า อยู่ไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วเราจะเล็งหาเลนที่พอจะเป็นที่อยู่ของเราได้
อ่าว่าแฮกว่า
Prestige.
โดนอีกฝ่ายเห็นนะว่าหวาดเดี๋ยวก็คงโดนแก้อีกไม่ช้า
อุ้ยสัตว์ มาเป็นขโยงไอ้เหี้ย
My greatest trick for last.
โหแต่มาเยอะมาก
แสดงว่าแม่งมีหวาด
อุ้ย โอเค จริงผมอยากบวกตรงกลางมากเลยเนาะ
Prestige.
เพียงแต่ว่า
เอาเอาไหม
อยู่ทั้งทีมเลยนะ ห้า ต้องบอกก่อนว่ามันอยู่ห้าเลย ทีมเรากำลังดันป้อมเนียนอยู่
เหี้ยตาโคตรเบาเลยกู
I always save my greatest trick for last.
ผมจะใช้รองเท้าเป็นสเต็งนะ
You have seen nothing yet.
ตอนนี้ เพราะว่ามัน ถ้าเราโดนเข้ามาอาจจะรอดได้ แต่ถ้าปรับเป็นอินหรือเอจิเงี้ยคือไร้ทางต่อต้าน
ไปแล้วนะ
เฮ้ย ผมต้องมาช่วยไหมเนี่ย เอากลางได้เลยนะเนี่ย
Let me show you how it's done.
โอเค เริ่มมีกลิ่นแล้วเนาะ อ่ะ เราไปช่วยเพื่อนด่วนๆเลยตอนนี้
เริ่มมีกินแล้วนะ
ผมว่าไม่ทันยังไงก็รอดยากวาร์ปเราก็คูลดาวน์ด้วย
บาดจ้าตายอยู่ตลาด
Ready for some sleight of hand?
ใช่ ไหม จริงๆอาจจะทันนะ
Woman who does not
แต่ว่า โอ้โห
Yes.
จบเลยมีรีมานาขึ้นมาอย่างนี้
No.
เฮ้ยเฮ้ยออก
อ้าวไอ้เหี้ยแฮกมึงไปไหนวะ
Always save my greatest trick for last.
โอ้ย วิ่งหนี
Sleight of hand.
ใจเย็นใจเย็น
Your demise is no illusion.
อ่า ผมจะตามไปเนาะ
ไม่มีมานะ
ฮึบ
no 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 มา
บังติดไหมอ่าบังบังติดนะรู้สึก เราจะกด invisibility แล้วเปลี่ยนรองเท้าเป็น เอ จี ก่อนเนาะ แล้วใจเย็นๆอุ้ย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 
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอาเรื่องวะเอาเรื่องวะ
ฮึบโอเค อุ้ยอุ้ย
ไม่มีมานาตันอีก
โอ้โห เปลี่ยนรองเท้าก่อนใจเย็นๆเราช่วยเพื่อนตี
For the
อาหา โห มั่วมากตอนนี้
เฮ้ยเก็บซากด้วย
ตอนนี้ที่นี่ที่ไหนเนี่ย อ้าว
แฮก
โดนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย คือ
โอ้ย
งงมาก
My greatest.
เย็ด
เฮ้ยแต่บัตรฮันเตอร์นี่มาจริง กลับบ้านดีกว่า
Your lucky card.
เราคงทำอะไรไม่ได้ละวอนี้
I hear you. I always save my greatest trick for last.
ปะ อุ้ย ก็ถือว่าได้เปรียบหรือเปล่าไม่รู้นะ
ว่าเอาเรื่องวะเนี่ย
Prestige.
มองไม่ทันว่ามันมั่วมากเมื่อกี้ ผมไปพะวงกับการเปลี่ยนรองเท้าไปด้วย แล้วก็พูดไปด้วยอะไรเงี้ย คือ คิดหนักมาก
มึงกดรอ
Get in the hat, you stupid rabbit.
พับเพจก็ฟาร์มสบาย มากๆ
This is one woman who does not lack prestige.
จริงผมว่าผมไปซอนพับ เพจได้โอกาส หืมแต่ไม่ดี กว่า
Let me show you how it's done.
นี่เข้ากลางจะได้บิงยังวะมอแล็กซัส
Yes.
มอแล็กซัส
แปดแปด
Sleight of hand.
โอเค
Stupid rabbit.
เอาไม่แฮกเข้าดิ
Let me show you.
เข้าไม่ได้
ผมแฟดไปแล้วว่ะไอ้เหี้ยไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
เยอะเยอะ เยอะ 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 เยอะ
น่าจะรอกู เมื่อกี้
Magic trick.
ถ้ามีศาสตร์เลือดตะกี้ ตายเลยนะ
I never fail.
ไม่ใช่ศาสตร์เลือดดิ สัตว์นกพิราบนั่นเอง ไม่ใช่ศาสตร์เลือดนะ
I hear you.
<laughs> ศาสตร์เลือดมันหวาดเล่า โอเค
Sleight of hand.
เอาได้ เอาได้ ถ้าสมมติสตันได้เนาะ
I hear you.
สตันสิครับ โอเค อ่า
This is no illusion.
เฮ้ย
เหมือนจะไม่ทันเนาะ
ไม่ทันหรอ
แล้วก็มีเจลา ไซคอยฮิวด้วย
Let me show you how it's done.
ข้างบนก็เป็นรูน double damage
I always save my greatest trick for last.
ดามากี้นั่นเอง double ดามากี้ ฮึบ
I never fail.
เหมือนจะมีเกาะเจลาแป๊บ
Yes.
โอ้ยกลางเยอะ
ๆน่าเราเปลี่ยนเป็นสเต็งไว้ก่อนเนาะ
Some sleight of hand.
ป้าเป็ดป้าเป็ดว่าไงฮัลโหล
Save my greatest trick for last.
ค่อยๆใจเย็นๆ เพราะอีกทีมีเจลาซึ่ง skill โหดมากจังหวะปะทะ แล้วผมก็ไม่มีแบทบัส หรือสัตว์ทั้งคาว
Ready for some sleight of hand? There is
แต่เราก็มี double เนาะตอนนี้
no. Pick your lucky card.
ชิลมากปั๊บเป็ด
ลามไป
ยาวยาวยาว
Want to see?
ข้างบนก็
แล้ว
ชิวชิว
Let me show you how it's done.
อ่าใช่ป่ะ อีกทีมจะเน้นรวมตัวเป็นส่วนใหญ่เนาะ อ่าใครหลุดไปเนี่ย แม็กมัดหลุดไปใช่ป่ะ
Seen nothing yet.
นี่นี่นี่วาไคลี่
Ready for some sleight of hand?
เอาไม่ ได้หรอกแต่ยิงเอาได้เนาะ ถ้าเกิดว่า ไม่มีใครมีบิงกับผมเลย คือเสี่ยงมากเข้าตอนนี้ ลาก็มี กันเวทซึ่งเลือดก็น้อยมากเลยลา ลานี่จริงๆผมว่าไม่ใช่ตัวที่อึดนะแต่ก็อึดพอประมาณนั่นแหละแต่ก็ไม่อึดมากเท่าไหร่เพราะว่าเลือดลาน้อยมาก สู้มาแล็กซัสไม่ได้นี่เลือดพันหนึ่งแล้ว
I always save my greatest trick for last.
ลามีแต่เกาะเกาะนะที่เยอะใช่ปะ จริงแล้วผมเวลสิบเอ็ดปุ๊บ จะตายทันทีเลยเอเมอรัลวาเดนตัวนี้แต่จริงๆมัน cooldown อยู่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีแหละเพราะว่า
ได้นั่นแหละกูปิดทางมันให้เข้าทันปะวะ
เบเฮมอส ตันขึ้นไป
ทันอยู่มั้ง
ลองดูรู้สึกว่าเบเฮมอสจะเดินมาตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้จะเดินจากตรงนี้มานี่ใช่ปะแล้วก็ stun ปิดทางไปปุ๊บ ถ้าถ้าผม blink เข้าไปผมต้อง blink ไปประมาณจุดๆนี้ใช่ป่ะแถวๆเนี้ย ต้องรักษาระยะแล้วก็รอดูด้วยว่าจะมีตัวซ้อนจากตรงนี้หรือเปล่า คือถ้าพลาดก็คือจบเลย นะต้องรอดูก่อนแต่จะเกิดขึ้นได้คือเบเฮมอสต้อง stun ได้ทันก่อนต้องปิดทางให้ได้ไม่งั้นผมจะไม่เข้า
This trick ends with pain.
อุ้ย
โอ้ไอสัตว์เอ้ย
fail เลย
กูเฟลไอ้เหี้ย
ผมไม่ fail นะเบเฮมอส fail มากกว่าช็อตตะกี้
End of the show. This is one woman who does not lack prestige. Yes.
ผม blink ไปรักษาระยะไม่ได้ blink เข้าตรงๆเลยเพราะว่ามันเสี่ยงมากต่อการโดนซ้อน และอีกฝ่ายก็น่าจะรู้แล้วว่าเราได้ปักวอร์ดไว้ตะกี้ใช่ปะ เพราะอยู่ดีจะเห็นได้ยังไงปุ๊บมันหลบได้ใช่ไหมได้ อุ้ย
There is not a trick I do not know.
รู้สึกว่าข้างบนจะโดนเนาะ ผมจะไปซ้อนดีไหมไม่ ดีหรอก
Lucky card. This is one woman who does not lack prestige.
เอากลางได้นะ
I never fail.
ต้องตันให้ได้เบเฮมอสฮึบผมจะไปข้างหลังเนาะ ฮึบแล้วก็โดนใช่ไหม
ไม่ตายวะทีเดียว
อ่าตายคนตายคือฉันเย็นเย็นออกมาก่อน
เฮ้ยเอาเรื่องไหมล่ะมึง
Your
เอาเรื่องไหมล่ะ
ค่อยดูไปก่อนอ่า <laughs> กลับบ้านเลยไม่ดูแล้วผมจะไม่ วาร์ปกลับนะจะบิงกลับค่อยๆเดินกลับทีเดียวทีละนิดทีละหน่อย
I never
แล้วค่อยวาร์ปลงไปดูซ้อนเลนกลางอีกรอบดีกว่าอ่าน่าจะรอดยาก ไอเทมพี่ดอกเป็นไล่แบน
ต่อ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 ไหมฮัลโหล
แล้วก็รีบรีบกดขวดแล้วก็ไปช่วยเลนกลางให้ไวมาก
Stupid rabbit.
ๆโอเค ก็ใกล้ได้เลยเนาะเบเฮมอสไม่ใช่เบเฮมอสสิ
มา
Ready for some sleight of hand?
ฮึบทันไหมทันสิ
ทีเดียว
โอ้โหไม่ตายเนาะ เจลาไซ
บาดบาดชิบหายแล้วมึง
คนที่ตายเป็นบัตรฮันเตอร์ มากกว่าตะกี้
A trick I do not know.
คือแย่มาก damage เข้าไม่ทัน
Who does not
อย่าบึ้มนะ
ฮึบโอ้โห
เรื่องไหมล่ะมึง
โอ้โห ผมรอดยากอะตอนเนี้ย โอ้โห เออหือ
หายงานใหญ่
อาหา ให้ warp มา ทำไมไม่ ทำไมไม่ warp มา น่าเสียดาย จริงถ้า warp มาก็น่าจะมีโอกาสได้ kill กลับไปสักตัวหนึ่งเพราะเป็ดมันโหดมาก ก็ไม่เป็นไรเราแพ้วอหนึ่ง ยังสามารถกลับมาใหม่ได้เนาะ
Is one woman who does not lack prestige.
ใช่ป่ะ
I always save my greatest.
อืมปาเป็ดก็ฟาร์มรัวๆเลยซึ่ง ซี เอ็ม มันก็ไม่ต้องฟาร์มอะไรมากมายหรอก
Hear you.
เฮ้ยบาทบาทใจเย็น
เนาะแล้วบัตรเข้าไปทำเพื่อ อะไรเนี่ย
To see a magic trick.
เพื่อนสอนไม่ทันจ้า
ตาย
For the applause.
ฮึบโอเคอย่างน้อยก็ได้เจลาคืนมาเนาะ
There's not a trick I do not know.
ฮึบบิงออก ไม่ทันเนาะ รู้สึกจะโดนแพนด้ากระโดดมาแต่ผมก็แค่ได้กิมมอแล้วถือว่าคุ้มพอสมควรได้ไปสองตัวแรกกับหนึ่งตัวตะกี้ อ่าเราก็เกิดไวด้วยเพราะเราได้กะโหลกนี่มาใช่ป่ะ ซึ่งเวมอสไม่ใช่เวมอสสิมอแล็กซัสก็ได้พีเคแล้วทำไมไม่เข้าเนี่ย เข้าไปซ้อนตายเลยเนี่ยใช่ป่ะ แน่ อ้าวตัวปลอม
เฮ้ยมันหายไปไหนวะ
<laughs> งง ตัวจริงใช่ไหมแต่ทำไมถึงไม่เห็นเอฟเฟกต์ของ
แม่ง skill สองเหรอ
อืมทำไมไม่เห็น
เฮ้ยมัน skill สอง
skill สองแต่เราไม่เห็นเอฟเฟกต์เนาะ
สามใจกูนึกว่าหายไปไหน
I always save my greatest trick for last.
แต่กว่าจะ มาได้ ผมว่าเราควรจะวาร์ปป้อมนี้ดีกว่า
กูยังไม่ได้ พีเคเลย
Some sleight of hand?
ฮึบรีบออกโอเค
Let me show you how it's done.
โอ้ยตา กูเวลกลางเขาเวลสามเวลห้าไอ้เหี้ย
โอ้โห ตัวนี้ตัวนี้อ่า
วิ่งหนึ่ง
Eyes is no illusion.
พึบ โอเค
ไหนวะเพื่อน
ก็ได้คิวไม่ยากเนาะแต่เราก็ไม่ได้แต่ทีมเราก็ได้นั่นแหละ
มาให้กูกดสักทีนึงเดี๋ยวมาเก็บเฮด
ชิป
I hear you. This is one
ก็ออกกิมอออฟพาวเวอร์
กดเลยก็ได้
lack prestige.
ใช้ป่ะ
Let me show you how it's done.
ชิปแล้ว ก็ไปเก็บเฮดซึ่ง เพื่อนบอกมา
Want to see a magic trick?
ไม่บอกผมก็ไม่รู้ หรอก
I never fail.
ป่ะหาแก๊งต่อ
Ready for some sleight of hand?
ก็ต้องรอให้ออก มาไวๆเนาะไม่ใช่เอาให้ออกมาให้นกมาส่งไวๆ
Always save my greatest. I never fail.
พูดผิดพูดถีกอยู่ได้เอ้ยพูดผิดพูดถูกนี่ไง
รอกลาง เยอะเยอะ
Let me show you how it's done.
อ่า
มึงน่าจะบ้าผมได้บัตรไอ้เหี้ยเมื่อกี้
I
อ่า
โอ้ยแฮก
เฟลมากไม่เป็นไรเราตามได้เนาะ
Ready for some sleight of hand?
อ่าโอเค อ่า
ต่อเว้ยต่อเว้ย
โอเคแล้วก็รีบบิงออกให้ไว
Uh-huh.
สวยงาม
Magic
ตะกี้ได้สแมก ดาวน์ เนาะนี่
One woman who does not lack prestige.
อ่ามีอีกตัวหนึ่ง ฮึบ เราต้องห้ามอยู่ใกล้เด็ดขาด เกราะแปด วิเลยเนาะเยอะมาก
Always save my greatest trick for last.
หูหู ลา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 โลกลาโลก โอเคแล้วก็รอรูนมา
I never fail.
ไม่ใช่รอรูนมารอรูนเกิด รูนไม่มา
บวดิบวดิบวดิ
Want to see a magic?
อ่าได้ invisibility เนาะ
เอามันเลย
ก็กด แล้วก็กดขวดได้อีกทีหนึ่งอ่าวินวอล์กจะไม่หลุด
Yes.
ผมจะส่ง ขวดให้เพื่อนเนาะ
Let me show you how it's done.
อ้าวแล้วเข้าทำไมเนี่ย
เฮ้ยแพนด้าเฮ้ย
Not a trick I do not
เฮ้ย
แพนด้ามี แบ็คคิงบายเหรอ
Want to see a
ห้าวิ
โอ้โหโอเย
magic trick?
สี่วิ
ด้วย
Some sleight of hand?
โหโห ผมว่าเราต้องถอยแล้วล่ะเราทำอะไรไม่ได้จริงๆจังหวะนี้
Ready for some sleight of hand?
โอ้โห แบ็กมัดมาพอดีแล้วผมก็จะเหลือเหรอ พลาดมาก ไม่เห็นแบ็กมัด
เอ้ย
ประมาทไป
แปดไอ้เหี้ยมึงออกับเพื่อน
เออ คือป้าเป็ดทำไมไม่มา
ไหนเนี่ย
อันนี้คือตายแล้วโทษเพื่อนเป็นธรรมชาติของคนตาย <laughs> เอาไม่รู้จะทำอะไร มาเหอะ <laughs>
ออกแล้วตอนเนี้ย
จริงๆเราเล่นสี่คนมาตลอดเลยเนาะตอนนี้
ไม่ไหวอะ
ป้าเป็ดฟาร์มยาวเลยรัวจริงๆเราเดฟได้นะช็อตนี้ อ่ะ warp ลงอย่างนี้จะรอดเหรอครับ
ลงแล้วเนี่ย
warp ลงอย่างนี้ เอาอะอะไรไปรอดล่ะครับ
เอ้ย เอาลงป้อมป้อมตี
Take your lucky card.
โอเค เดี๋ยวจะรอนั่นบิงเข้ามาเนาะ
For the applause.
ฮึบโอเค เอาเจลาไซด์ก่อน ใช่ป่ะ รีบเก็บตัวสำคัญไป ฮ่าเรามีบัตรเราเห็นตลอดลาน่าจะชะตาขาดแล้วล่ะตอนนี้
Let me show I never fail.
ใช่ป่ะ ฮึบ เพราะเราเห็นตลอด นี่ไงโกงมาก
Some sleight of hand.
สกิลบลัด นะ
Get in the hat, you stupid rabbit.
ถึงจะมีเกิดก็ไม่น่าจะรอดไปได้ แต่ก็ไม่มีเกิด
เดี๋ยวกูเอาขวดไปให้
โอเค
Stupid rabbit. Yes.
สองพันหกร้อย ไอเทมที่ผมจะออกต่อไป ไม่พ้น Black King Bar แน่นอนนะ
There is not a trick I do not know.
เพราะ ว่า skill อีกฝ่ายเหลือหลายจริงๆ แต่ละตัว
Ready for some sleight of hand?
แต่ จริงๆ Black King Bar มันกันแพนด้าไม่ได้ ผมต้องรักษา position
Let me show you how it's done.
มากๆเลยทีเดียวแหละ
And
น่าจะมี Black King Bar อยู่ ผมก็ไม่ค่อยกล้ากด อุ้ยแต่ไม่มีเนาะ
nothing yet.
รีบคิวแพนด้าให้ไวที่สุด
There is not a trick I do not know.
ฮึบ เราได้ขวดมาแล้ว โอเค
เหี้ยตีแม่ง
อ่า มีอีกตัวหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยน
Never fail.
แล้วก็ไป slow ก่อน อ่า ตีไปเลย เรากลัวที่ไหน อ่า โอเค ตีแห
Is no illusion.
เฮ้ย เอา
อ่า ลามา อึ๊บ บิงออก โอเค รูนเกิดยัง ยังไม่เกิดใช่ไหม
Before the end of the show,
เราถอยเลยดีกว่า
want to see a magic trick? There is not a trick I do not know.
โอเคเงิน สามพันสี่ร้อย
Yes.
ก็อีกห้าร้อยจะได้ Black King Bar มาเนาะ
I never fail.
ถอยถอยถอย
แต่จริงๆผมก็อยากออก เป็นพวก
Greatest trick for last.
เฮกอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ แต่ ว่า
Let me show you how it's done.
เอาเป็นป้องกันตัวก่อนดีกว่า work กว่า
กูเพิ่งได้ พี เค เนี่ยไอ้เหี้ย
I hear you. In the hat, you stupid rabbit. In the hat, you
ที่เงียบไปนี่คือกำลังคิดอยู่นะว่าจะทำอะไรต่อไป ดี
stupid rabbit. This is one woman who does not lack prestige.
เพราะว่า แบบมันมืดมากเลย
Always save my greatest trick for last.
อ่า Behemoth ก็ได้พี เค มาแล้ว หมอแลกซัด พี เค
This is one woman who does not lack
บัตทัน เตอร์
เอาไอ้เหี้ยเจอเจลาว่ะเด็ก
ไม่รู้ สิบเอ็ด วินะ
Always save my greatest trick for last. Ready for some sleight of hand? This trick ends with pain.
จริงว่าอย่างนี้ผมว่าไม่ใช่เรื่องที่ดีแต่ว่าผมก็ไปว่าอะไรเขาไม่ได้เพราะเขายังไงก็ หวาดมันก็ไม่จริงจังมากอะไรหรอกเนาะ
Before the end of the show.
แต่เราทางที่ดีคือเราควรจะแก้หวาดก่อนแล้วค่อย
This is one woman who does not lack prestige.
ปักหวาดลงไป ไม่ใช่แบบพกตะวัดสีส้มมาแล้วปักไปดื้อๆเลย จะทำให้โดนแก้ได้ง่ายถ้าอีกฝ่ายปักไปก่อนนะ
I never fail.
นี่ก็เป็นเคล็ดเล็กๆน้อยๆฝากไว้
There is not a trick I do not know.
รึบรูนไหนรูนบน
Want to see a magic trick?
นั่นไงเหี้ยหวานละ
Ready for some sleight of hand?
เฮ้ยมาตีดิ
This is one woman who does not lack prestige.
ยี่สิบวิอันตี
Not a trick I do not know.
ยี่สิบวิอันติ
ใครได้ยื้อยื้อให้กูหน่อย
<laughs> อายะ
Here.
เหมือนกันเลย พอกันเลยบัตรฮันเตอร์ต้องมา บี เค บี ยังได้แล้ว โอ เค
Is one woman who does not lack prestige.
จริงๆวันนี้เราสู้ไม่ยากเท่าไหร่นะ เก็บเจลาได้ก่อน
Yes. Ready for some sleight of hand?
อ่าลาโดนก่อนเนาะไม่ใช่ลา โดน
A trick I do not know.
ใครโดนแล้วเนี่ย
Your demise is no illusion.
ไปเลยไหม แต่เรายังไม่เบียร์คิงบาร์เราไม่ค่อยกล้าเสี่ยงเท่าไหร่
ตายนะไอ้เหี้ยอะไรวะเพิ่งอยู่กลับบ้าน
Ready for some sleight of
ผมอยากได้มากเลยตอนนี้ปึ๊บรีบสั่งมาให้ไวที่สุด
Want to see a magic trick?
แล้ว ตั้งสติไว้ก่อนตอนนี้เราดูเรารอ Black King Bar มาส่งตีลาไปเรื่อยๆ
Fail.
เราไม่ต้องไปรีบมาก
กูยังไม่เข้าไม่ได้วะ
ฮึบผมถอยก่อนเนาะเดี๋ยวโดนต่อย
Seen nothing yet.
น่าแล้วค่อยกลับมาจังหวะนี้ใช่ป่ะ
This trick ends with pain.
ฮึบ เนี่ยแหละ
ผมวาเดน
Sleight of hand?
ผมเหมือนจะสวยนะ
Lies is no illusion.
ฮึบอย่าให้โดนกัดเด็ดขาดไม่ให้โดนกัดสิโดนต่อย
Fail. I'm
ฮึบอ่าโอเค ฮะแล้วตัวโหแหลกมากเห็นไหม
Greatest trick for last.
กด Black King Bar ก่อน เจนเย็น
This trick ends with pain.
โอ้โหแหลกมากตะกี้ คือแทบทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียว
Want to see a magic?
Black King Bar มาก็ไม่ ได้กดไปด้วย
I do not know. This is one woman who does not lack prestige.
โอ้โหแล้วทีมเราก็เหลือกันอยู่สองคน We used to be best buddy but now we're not
Yes. Let me show you how it's done.
โหแล้วรู้สึกว่า
Take your lucky card.
ผมจะโดนแม็กพัดเข้ามาด้วยเนาะตะกี้
Ready for some sleight of hand?
อยู่ไหนวะ น่าจะบิงออกไปละแต่น่าจะ
This is one woman who does not lack prestige.
บิงไม่ได้นะเพราะ ว่าโดนนกพิราบผมไป ซึ่งก็หายไปละ
Yes.
ตะกี้ทำอะไรไม่ถูกจริงๆเพราะมันกระตุกมากๆ
โอ้ยสัตว์กันเวทดิ
I never fail.
Black King Bar ก็ไม่ได้กด
Stupid rabbit.
มึนมากตะกี้
You stupid rabbit.
ยอมรับเลยว่าพลาดมาก
You stupid rabbit. You
เพราะถ้าผมกด Black King Bar เราบิงเข้าไปกลางวงไปสาดเลยตะกี้น่าจะ work กว่าแต่ว่านั่นแหละคิดไม่ทันเพิ่งมาคิดทันก็ พลาดไปแล้ว
You stupid rabbit.
<laughs> คิดได้ก็สายไปแล้ว
There is not a trick I do not know.
ใช่ป่ะ เนี่ยก็คิวไปสิบสองตัวเนาะตายไปสามตัวนะ
For the applause.
อีกฝ่ายมันมีเจลาแหละ
This is one woman who does not lack prestige.
ต้องออก นูไฟเบดออก นูไฟเบดสักคนสิ คือไอ้นั่นอะที่มันปลดได้
I always save my greatest trick for last.
ปลด เกราะของเจลาเกราะหรือโล่นั่นแหละ
Ready for some sleight of hand? Want to see a magic trick? I do not bow before the end of the show. I never fail.
ตึงมากตอนนี้
I hear you.
คือไม่รู้จะพูดอะไรนะ
Hat, you stupid rabbit. Let me show you.
ต้องคิดตลอดว่าจะทำอะไรต่อไป มันยากมากเลยนะ การที่แบ่งสมาธิไปพูดไปเล่นไปเนี่ย ว่าเกมมันตึงมาก มันต้องใช้สมาธิ สูง
There is not a trick I do not know. Pick your lucky card.
อือหือ
This is one woman who does not lack prestige.
ฮีโร่แต่ตัว ทำหนักใจมากๆของอีกทีมหนึ่งนะ
Yes, I hear you.
คือผมเสี่ยงมากเลยมายืนอะไรอย่างนี้
ไม่หวานแล้วนะ ทำนี่ทำ
I always save my greatest trick for last.
รี รี รีเฟรชก่อน
เสี่ยงมากเลย ต้องลากเข้าป้อมตัวเองแล้วให้เพื่อนรอซ้อนได้ทันมาก
Let me show you how it's done.
นี่ไง
โอ้โห
นี่ไง
เอ้ยโดน
นั่นไงชัดเจน อู้หู ถอยก่อนเลยเพื่อน
Done.
ทำอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะ
You have seen nothing.
เพราะว่าอะไรนั่นหรือ ฮึบกด Black King Bar สวรรค์
Rabbit.
โหอีกฝ่ายก็ Black King Bar กันหมดแล้วอ่ะ
Stupid rabbit.
โอ้โห โซเบซิ่งด้วยอ่ะ คือไร้ทางต่อต้านเลยทีเดียว โอ้โห ทำอะไรไม่ได้ครับ
I hear you.
เพื่อนโดนก่อนแล้วเจลาไซมา
This is one woman who does not lack prestige. Hat, you stupid rabbit.
งงมาก
Pick your lucky. For the applause.
<laughs>
I always save my greatest trick.
แฮกอยู่วะฮัลโหล
มา
Let me show you how it's done.
ไม่ได้อยู่ดีล่ะ ต้องรอเพื่อนอยู่ดี สองคนเข้าไปตายคู่เลย
Magic trick.
เราต้องปล่อยไปนะ ไม่ใช่แบบดันทุลัง
Not a trick I do not know.
เข้าทั้งที่รู้ว่าทำอะไรไม่ได้เนาะ
Ends with pain.
โอ้ยเหี้ยคอนเถอะไม่ไหวแล้วว่ะ
ใจเย็นๆเอ้า เราตัดสันอะไรเนี่ย ใจเย็นๆ
You stupid.
แค่บาแลกเดียวเอง
มันไม่ไหวไอ้เหี้ยมึงดูดิ
For the applause.
ปั๊บเป็ดเล่นแปลกๆ แปลกมากด้วย
มันฟาร์มเพลินเกินไอ้เหี้ยมันไม่ได้หรอก
ฟาร์มรัวๆแล้วของไม่มีด้วย
Let me show you how it's done.
เซ็งมาก
There is not a trick I do not know.
ๆ คือเกมมันได้เปรียบมากๆ
I always save my greatest trick for last.
แล้วไป ฟาร์มรัวๆอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ ทางที่ดีเนาะ
Let me show you how it's done. This trick ends with pain. There is not a trick I do not know. Pick your lucky card.
เล่นยาก เกมนี้ แต่
Ready for some sleight of hand?
เราจะ พยายามพลิกให้ได้เนาะ ทำให้ดีที่สุดเลย จริงๆ อย่าเพิ่งหมด หวัง
There is not a trick I do not know.
มันพอ สู้ได้อยู่ ของมันยังไหวอยู่ ถ้าเรา
You have
หาเจลาไซได้
Want to see a magic trick?
บอกไปเอาเจลาจบเลย
I always save my greatest trick for last.
อื ม เกมมันยังพลิกได้
I hear you.
Pick your lucky card.
มึงไม่เอามึงกด HON ก็ได้ เอาดิมาเป็ดกด
โอ้ย
HON เลย
ต้องถอยแล้ว เพราะว่ามันมาแน่นอน
มาเป็ด
There is not
ต้องเล่นแล้วไอ้เหี้ย
เอ้า
เออ
คอนซะงั้นก็คือเกมนี้
I
ถึงจะแพ้แต่ ก็สนุกดีเนาะเป็นเกมที่ สนุกดีถึง
magic trick.
ทีมเราจะนั่น แหละ
Some sleight of hand?
ไม่มีอะไรมากครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะ ครับ
I never fail.
ใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์หรือกด Subscribe ได้ เนาะ
Does not lack prestige.
ก็เกมนี้มันอาจจะดูน่าผิดหวังหน่อยๆนึงเพราะว่าทีมมันไม่อำนวยเท่าไหร่ ซึ่งก็
Let me show you how it's done.
ขอบคุณมากครับที่รับชมกันครับ วันนี้ก็บ๊ายบายครับ
I hear you.